ถ่ายอบตเขาตูน ซาเล้งมา พาไปอบต
เอา
สวัสดีค่ะพบกับช่องบ่าวนิพล คำตากล้าอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเก็บเงาะกันที่สวนป้าพัลล่านะคะ
กับคุณลุงอะไรคะ
คุณลุง
คุณลุงคม คุณลุงอาคม
คุณลุงอะไรคะ ลุงอาคมค่ะ
สบายดีสบายดี FC ทุกผู้ทุกคนที่ติดตามช่องบ่าวนิพล คำตากล้าเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้น้องปิ้นจะพาเก็บเงาะ <laughs> นี่มาเก็บเงาะอยู่สวนป้าพอลล่า นี่ เดี๋ยวน้องปิ้นสิพาเก็บเงาะเนาะมื้อนี้ เงาะงามๆเลยเนื้อแน่นๆเลย นี่ อันนี้ยังบ่ทันสุกแห้งเนาะยังเขียวอยู่ เที่ยว
เอาแต่เขียว เอาแดงๆหน่อยลูก ลูกสุกๆแดงๆ
นี่คุณลุง อาคม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝาก AK Channel นำเสนอด้วยนะครับ ช่องน้อง
ฝากตลอด
<laughs> อันนี้คุณป้าพันล่า
ฝากตลอด
เก็บเงาะเก็บเงาะ
<laughs> เก็บเงาะค่ะ เก็บเงาะ
เงาะหวานๆเนื้อแน่นๆเลย
ไม่ต้องไปถึงจันทร์
เก็บไปพร้อมกินไปพร้อม
ไม่ต้องไปถึงจันทบุรี
<laughs> นี่
เรารู้ เดี๋ยวแต่ทุเรียนเนาะยังปลูกไม่ได้เนาะ
เนื้อนี่แน่นแน่นเลยเดี๋ยวน้องปิ้นแกะให้เบิ่งเนาะ
แกะเลย
นี่เนาะเนื้อเงาะ
เงาะเล็กแต่ว่ากรอบมันดก มันเลยเล็ก
นี่ เปลือกมันบางๆเนาะแต่ว่าเนื้อนั้นหลายๆเที่ยว
ยังไงลูกระวังมดเด้อ
น้องเที่ยวเก็บเงาะ โอ้ยลิงน้อย
โอ้ ยสนุกเลยพวงคนเก็บเงาะสนุก
ลิงน้อยเฮ็ดหยังน่ะ หืม ฮักอีลาต้องฮักลูกบ่ต้องดึงฮัก
แล้ว
ระวังแตนตอดตาเด้อ
ต่อจมูกดูได้อยู่
<laughs> เอามาใส่เฮ็ดอันนี้ลูก
มันจะได้โด่ง
<laughs> โอเคหันหน้าเบิ่งดูนี่ ฮ้อนบ่
มันไงล่ะ
บ่ โอ้แล้วไปแล้วตากแดด
ไม่อยู่น้ำ
หิวน้ำ ไปถามพ่อดูพ่อได้เอาน้ำมาบ่
อยู่ในนั้น
เดี๋ยวน้องปิ่นพาไปเบิ่งทางพุ่น ดกขนาดเลย นี่ต้นนี้ดกดกพุ่น ตั้งแต่ดินขึ้นไปหาใบ พุ่นสุดพุ่นเลย เนื้อนี่แน่นแฮงพุ่น โอ้สะอ่อนจากสีไทยอันใดก้อนพุ่นนะ เนื้อเงาะพุ่นนะ เดี๋ยวน้องปิ้นหักให้เบิ่งนะ นี่ เนื้อเงาะ เดี๋ยวเราเก็บกล่องไว้นี่กันค่อยเอากระตามาใส่ สะอ่อนเด้คันเมื่อบ้านได้นี่สิ ซื้อเมื่อจาก3-4เข่ง เมื่อปั่นพี่น้องอยู่ทางพุ่นกิน คิดฮอดบ้านเว้าล่ะ เมื่อบ้านสิมักซื้อมักไม้ซื้อนั่นซื้อนี่เมื่อเนาะ เนื้อเงาะ
เดี๋ยวมาหักกิ่งนี้ด้วยนี่นี่นี่
เอาไหน
นี่ต่ำๆดินนี่
เที่ยว ต้นนี้เยอะเลย
นี่ต้นนี้นี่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  กิ่งใต้ดินโอ้
ต้นนี้ดกคัก
โอ้เก่งหักเลยลูกหักเลย
เอามาเก็บให้แม่บ้างด้วยนี่ พี่
ต่ำๆเอาต่ำๆสูงไม่ถึงนั่นเอาแหละต่ำดินนี่เลยนี่
นี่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 ลูกนี่เอา
หักเลยน้องเดียวหัก
20
ได้นี่
เลยตรงนี้
บาท
20 บาท โอ้โห คืออีล่าคือขายแพงแท้
นี่มาหักกิ่งนี้เลยหักทั้งกิ่งเนี่ยหักเอากิ่งเนี่ยหักนี่เลย
กิ่งเดียว 20บาทว่าซั่น
หักทั้งกิ่งเลย
นี่เราต้องหักนี่นี่นี่ต้องหักจังสิป๊อกจังสินี่
หักได้ไหม หักเลย มันจะได้ โอ
เอามาเอาแม่หักแล้วนะ
้ <laughs>
เร็วๆ
หักล่ะคือบ่เอา เก็บไปใส่ตะกร้าด้วยหักล่ะ
นี่ทางใต้
นี่หนูหักกันข้างล่างเด้น่ะ ดึงเอาเลยดึงเลย ดึงทั้งกิ่งเลย นี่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 
<laughs> ดึงอย่างเดียว
เดี๋ยวนะ
แล้วต้องหักลูก
ไป
50
50โอ้ได้50แล้วบ่ ขายเงาะเด้อมื้อนี้เด้อ
กรอบคักมื้อนี้
<laughs>
ใช่อยู่มื้อนี้บ่ฮ้อนคือมื้อวานครับ โอ้ยมื้อวานนี่
ขายอยู่มื้อนี้บ่ค่อยแดดปานใดเนาะ
ผม มาย่างอยู่
คันแดดนี่โอ้ย
คนก็อยู่เป็นลมเมื่อวาน
<laughs> โห
ออเดอร์ทางขอนแก่นสั่งมา
พูนน่ะ
5,000 บาท
จักสิเก็บตัวใดก่อนสะอ่อนบ่ลูก
ออเดอร์วลิชภูมิ200 บาท
ฮะเบิ่ง หันหน้าเบิ่งดูห่วย ฮ้อนบ่ อ่ะเก็บเก็บ เงาะเด้อจ้าเงาะเด้อจ้าหั่นบ่ <laughs> อีลาต้องหักแม่ลูกบ่ต้องดึงจั่งซั้นแม่นี่นี่นี่เบิ่งแม่เฮ็ดได้เบิ่งนี่
รับรองความอร่อยแน่นอนนะครับสี
เที่ยว
นี่หยัง
นุ่นนะ
มานี่แม่สิเฮ็ดได้เบิ่งนี่
โอ้ยสีนุ่นน่ะดังอยู่แล้วล่ะ
นี่นี่ มาแล้วนี่นี่นี่หักจั่งซี้แม่หักปักจั่งซี้ นี่
ป๊อกเลยเหรอ
นี่นี่นี่เบิ่งเด้อแม่เฮ็ดเด้อ นี่เด้อ นี่ ปักนี่
เก็บเงาะกับน้องที่แอลด้วยครับเด้อ
เอ้ย
FC หักเอาเลยลูกหักเอาเลย
นี่
คลิปอันนี้ขี่จักรยานไปอยู่บ้านโมงอะนะ
โอ้
ไปลอดตลาดนั่นก็ได้
มาเก็บเก็บเก็บ
ครับ
พี่แอลคะ
เบิ่งอยู่
เก็บให้ได้หลายๆเด้อ
เมยปั่นจักรยาน
<laughs> โอ้เก่งเก่งเก่ง
ขี่จักรยานนี่โอ้เมยฮะ
เก็บให้ได้หลายๆเลย
เดี๋ยวถ้าร้อนก็มี
เพื่อนนิพนธ์นะโอ้เจอพายุมือนะ
นี่ไง มีกระท่อมน้อยอยู่ท้ายสวนนะ
หักไหมลูกหักไหม
ครับ
กระท่อมน้อยทางโน้น
มื้อนี้เราก็มาเก็บเงาะ โอ้ยพู้นน่ะ เงาะ ชึบ นี่ เงาะแดงๆเลย เก็บเงาะนำกันเด้อนี่เงาะสดๆเลย เงาะสดๆจากต้น <laughs> นี่เนาะน้องปิ่นก็สิเก็บกล่องไว้เดี๋ยวเราค่อยเอากระตามาใส่
นี่ แม่ขึ้นไปแล้ว
สิเป็นลิงเด้อมื้อนี้
เป็นลิงอีกเมื่อนั่นก็ไปประเทศลาวเป็นลิงอีก
บ่ มื้อนั้นอยู่ประเทศลาวก็เป็นลิงบ่
แม่เป็นลิงต้อยสอยดังโนด
จ้าเว้าพร้อมเด้อ
ผึ่ง
เอ้า
จ้า
ไอ้ยังหัน แล้วปีเป็นยังสวัสดีครับโอ้
ฮะ
ไอ้ยังนี่
สวัสดีค่ะโอ้เป็นตากล้องเลยเหรอน้องทีแอลโอ้เก่งเก่ง
เป็นตากล้อง ตากล้องด้วยนี่
เว้าพร้อม
นี่แม่ขึ้นไปปีน ห้างสอง
เป็นไงครับบานิพลเยี่ยมเงาะ
โอ้ครับ
เก็บเงาะได้หลายเลย
ซึ่งให้ฮอน ฮอนกับบรรยากาศดีอยู่ครับมื่อนี้
นี่อันนี้มาสุกเนาะ
บรรยากาศดีมั้ย
ที่สำคัญตอนนี้กำลังพยายามเก็บภาพ
อันนี้เป็น ที่สุก
งามๆให้พี่น้องได้รับชมครับ
แม่นแม่น
ปีหน้า นี่สนใจมาเก็บสดๆถึงสวนแล้วครับมากินเลยครับแบบนี้
นี่หลักอะจะ อันนี้นะ
แม่นแม่นแม่นครับ
ปีนี้เดี๋ยวสิเก็บไปให้ชิมสักก่อนครับ
หากะ จะอันนี้ไป
<laughs> ปีหน้าเนี่ยพี่น้องมารับถึงสวนเลยครับเนี่ย
เรื่อยๆเดี๋ยวเข้าเอง
สวนในภูมิกับปีหน้าสิหลายนะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่นพี่
นี่แม่
นาอันส่วนร้อยต้นกับเดียว
ฟ้า
ตอนปีที่4แล้ว
กล้องปิดแล้วแม่
ครับ
จะปิดมันก็บ่เป็นหยังให้พอให้
อ่ะ มา